เฮ้ย นี่มันลูบู win rate ร้อยเปอร์ เฮ้ย เขาเล่นแค่เจ็ดแปดตานะ ไหนดูซิฟาร์มเล่นตัวอะไร เฮ้ย win rate เก้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เล่นแล้วหกสิบตา เฮ้ย เฮ้ย ตานี้มันน่าสนใจผมต้องอัดคลิปไว้แล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทอนเนี่ยจะของจริงหรือเปล่านะครับผม
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนัก อ้าวเฮ้ย
เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง G'channel นะครับผมแล้ววันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม อาร์ วี กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็มาเล่น ALLAIN นะครับในตำแหน่ง offlane นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เจอทอน win rate เก้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าทอนเนี่ยจะของจริงหรือเปล่านะครับผมโอ้โห win rate เยอะจัดนะถ้าเกิดว่าเขาเล่นเก่งจริงแบบที่เขาโชว์ win rate นะโอ้โห มันจะดีมากเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เจอฟาร์มแบบเก่งๆแบบนี้มานานแล้วนะแบบคนที่เล่นแบบทอนช่ำๆอ่ะบางทีแบบเจอทอนก็จะเจอแบบพวกมือใหม่หัดเล่นนะก็จะไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะครับผม โอเคเหมือน carry เขามาบนเหรอ จะไหวหรือเปล่า น่าจะได้อยู่นะเพราะว่า ซิลิก้าเนี่ยต้นเกมมันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะมันเป็นตัวกลางเกม late game นะครับผมจังหวะนี้โดดเข้าไปจับซิลิก้าซะหน่อย เจ็บเจ็บเจ็บออกมาก่อนออกมาก่อน ใจเย็นครับใจเย็น อืมเหมือนล่างจะมีประเด็นนะครับอยากไปเติมล่างมากเลยนะครับเอาจริงๆ แต่ว่าไม่ได้สิ เราต้องฟาร์มหาเงินจังหวะนี้ฟาร์มไหมครับผม เหมือนทอนก็จะฟาร์มอยู่นะ โอเคเหมือนล่างจะมีประเด็นครับ อุ้ยผมอยากไปดูล่างมากเลยอะล่างเป็นไงเนี่ย จังหวะนี้ดักเขาหน่อยดีกว่านะครับผม เฮ้ยเหมือนฟาร์มเข้ามาหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นแวบๆไอ้อุ้ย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 ไบมาไบมาไม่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 เล่นใจเย็นนะครับ เราน่าจะสู้เขาไม่ได้นะต้นเกม จังหวะนี้จับซิลิก้าไปอุ้ยไม่ถึงไม่ถึงซิลิก้าหนี ถ้าจับโดนนะผมว่ามีครึ่งหลอดนะครับเมื่อกี้นะ จับไม่โดนนะครับระยะไกลไปหน่อย โอเคจังหวะนี้เราก็มาดักเขาเช่นเคยเอ้าฮายา
อ้าวเฮ้ย
เอ้าฮายาโดนป้อมตีตายเหรอ เอ้าเอ้า นายไม่ต้องเอาเราก็เอาเหมือนกันเอ้าอะไรวะเนี่ย สงสัยจะหิวคิวไปหน่อยนะครับฮายาเมื่อกี้ โอเคจังหวะนี้ผมมาเติมกลางหน่อยนะครับผมอืออ๋อเหมือน อ๋อทาจิเขาน่าจะเล่นเป็นตำแหน่ง offlane นะครับผมวิ่งสวนกันเมื่อกี้ มันจะไม่มีใครมาโอเคผมมาเคลียร์ wave กลางนะครับผมโอ้โหไม่มี wave กลางให้เราเคลียร์เลยแล้วจินนะจังหวะนี้ก็มาดิครับก็มาดิครับก็หายไปดิครับผมจินนะอุ้ยจังหวะนี้เกือบตายนะดีนะที่เรากดปิดป้อมมานะครับผมไม่งั้นเนี่ยดอกสุดท้ายตายแน่นอนครับผมเมื่อกี้โอเคจังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นที่ตรงกลางครับเราต้องรีบมาเติมโดยด่วนครับแล้วจังหวะนี้ไบร์ทเปิด ulti แล้วเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไปไหนหมดเฮ้ยจังหวะนี้ ผมออกไม่ได้ละ ออกออกออกใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้โห เออจังหวะนี้ต้องได้วอลดัมแล้วนะกลางตายสองเนี่ยวอลดัมต้องตายนะนายไม่มาเติมเลนอะ โอเคสวยฮายาโอ้โหกลางแตกแน่เลยอะ กลางแตกจริงด้วยนะผมจังหวะนี้ ทอนมาเติมแล้วแล้วทาจิก็มาดิจ้าก็มาดิจ้าทาจิก็มาดิจ้าทาจิให้ทอนฟาร์มไปนะครับผมเฮ้ยทอนฟาร์มเสร็จไวมากเลยอะผมว่าผมน่าจะเจอของจริงละแล้วทาจิเลือดเหลือแค่นั้นเลือดเหลือแค่นั้นไม่ถอยตายนะไม่ถอยตายนะผมโดดใส่ ulti ใส่เลยนะครับเมื่อกี้ ถ้าเขาไม่ถอยนะโอเคเขายอมถอยนะครับผม จังหวะนี้ให้ทอนเวทไปฮะเราคอยเช็คพุ่มให้ทอนนะครับผมคอยโซนให้เพื่อนนะจังหวะนี้เหมือนกลางจะมีประเด็นครับผมต้องรีบมาเติมนะ แล้วเหมือนเขาจะเปิดประเด็นกันแล้วแล้วเราจับซิลิก้าเลยก็มาดิจ้าซิลิก้าก็มาดิจ้าเออแล้วเราไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนเคลียร์หมดแล้วอ่ะเอ้ยใช้ได้เลยนี่หว่าเพื่อนๆอุ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ตามทอนเลยนะอดเห็นฝีมือทอนเลยนะครับผมผมมัวจัด carry อยู่นะฮะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว carry เขาจะตีฟรีนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นตัวล้วงนะครับเราต้องรีบจัด carry ก่อนเลยนะไม่งั้นเนี่ย carry อย่างพวกซิลิก้าอย่างพวกลาวิวอย่างเงี้ยมันจะตีฟรีนะครับเรามันละลายแทงได้ดีมากเลยนะในช่วงกลางเกม late game นะครับผมโอเคจังหวะนี้ดันบนไปครับผมโอ้เราได้ดาบคลีละเดี๋ยวผมขึ้นเป็นกรงเล็บต่อเลยนะโอเคอุ๊ยแล้วเหมือนทาจีมา จะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าจังหวะนี้เล่นได้นะครับเล่นได้เล่นได้ก็มาดิจ้าทาจิก็มาดิครับก็มาดิครับจังหวะนี้จะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าพุ่งเข้าไปฮะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยใบมายังไงวะนี้ ผมว่าถ้าผมดวลตัวตัวกับทาจินะผมว่าไหวนะเมื่อกี้ไหว เฮ้ยโอเคขอบคุณเพื่อน นายล้างแค้นให้เราแล้วขอบใจมากเลยนะทอนจังหวะนี้เราจะมาช่วยนายฟาร์มแล้วกันทอนแล้วผมว่าเป็นงานนะครับผมคือยิงไวมากเลยนะเมื่อกี้ แล้วจังหวะนี้ผมปล่อย dark ที่กลางแล้วกันนะฮะแล้วเหมือนทอนจะเปิดประเด็นแล้วโอ้โหเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นนะจังหวะนี้เหมือนเบลดัมจะมาออกมาก่อนครับผมแล้วไบค์ก็มาดิครับผมผมเปิด ulti ใส่ไบค์แล้วนะครับผมก็มาดิจ้านี่แน่ แล้วจังหวะนี้โอ้โหติดคือติดคือ
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนัก
เข้าไปล้วงซะหน่อยแล้วจังหวะนี้ทอนจะรอดหรือเปล่าทอนลงมาแล้วลงมาแล้ว อืมเฮ้ยทอนของจริงว่ะของจริงมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ผมรอเจอแบบฟาร์มแบบนี้มานานมากแล้วนะครับโดยเฉพาะคนที่เล่นทอนนะครับผมเฮ้ย quad kill เลยเหรอไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย โอเคนี่เราจะจบบ้านเขาแล้วเหรอเนี่ยเราเพิ่งจะออกไอเทมชิ้นที่สามเองนะครับผม แต่ จังหวะนี้ผมลอยป้อมไปแล้วดูทอนนะครับโอ้โหเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเมื่อกี้ฟาร์มก็โอเคนะฟาร์มเปิด ulti ใส่เขานะผมแล้วจังหวะนี้ก็มาดิจ้าแล้วทอนทอนโอ้โห เฮ้ย ใช้ได้ว่ะทอนใช้ได้ใช้ได้เลย ฟาร์มเล่นดีฮะตานี้ โอเคขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่ ทอนผู้นี้นั่นเอง โอเคครับสำหรับสกอร์ตานี้ก็อยู่ที่ kill สามตายสาม assist เก้านะครับผมสกอร์โดยรวมก็อยู่เป็นอันดับสามของทีมนะครับผมตานี้เนี่ยเรียกได้ว่าเพื่อนทุกคนอ่ะผมว่าเล่นดีหมดเลยนะวีล่าก็คอยมาเติมเลนผมนะเพราะว่าผมเนี่ยต้นเกมผมเจอกับ carry ใช่ไหมบางตัวผมอาจจะเสียเปรียบนะต้นเกมอ่ะไอตัวที่มันเก่งต้นเกมอ่ะผมจะเสียเปรียบนะครับเพราะว่าอันเลนเนี่ยมันจะเป็นตัวกลางเกม late game นะมันต้องมีไอเทมสัก สองถึงสาม ชิ้นขึ้นไปนะมันถึงจะโหดนะครับผมก็วีล่าก็คอยมาเติมผมได้โอเคนะแล้วเหมือนฮายาเนี่ยจะเล่น combo กับอัลต้าได้ดีมากเลยนะครับโลมิงก็โอเคอยู่นะในตอนสุดท้ายที่เราจะไปจบป้อมเขาเนี่ยอัลต้าเขาก็เปิด ulti กันเขาออกมานะครับผมผมว่าก็โอเคนะฟาร์มพูดถึงฟาร์มนิดนึงนะผมอาจจะไม่ได้เกาะติดฟาร์มนะแต่ว่าดูจากสกอร์ที่เขา kill แล้วเนี่ยกับสกอร์ที่เขาตายแล้วเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะเป็นงานจริงเป็นงานจริงเนี่ยผมรอเจอฟาร์มแบบนี้มานานมากเลยนะโดยเฉพาะคนที่เล่นทอนนะครับผมแล้วฟาร์มได้แบบนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะเราดูเงินโอ้โห ดูเงินฟาร์มกับเงินผมนะต่างกันครึ่งนึงอะมาเดี๋ยวเรามาดูไอเทมกันสักนิดนึงนะครับผมเนี่ยครับไอเทมผมกำลังจะขึ้นไอเทมชิ้นที่สามนะครับผมแต่ว่าทอนเนี่ยโอ้โห จอกไอเทมชิ้นสุดท้ายแล้วอะ <laughs> คือแบบฟาร์มไวมากอะฟาร์มไวมากจริงๆอะอันนี้แค่สิบนาทีนะคือแบบฟาร์มไวจัดเลยนะครับผมฟาร์มแบบเนี้ยผมชอบ <laughs> ฟาร์มแบบเนี้ยชอบเลย นะฮะ โอเคครับโดยรวมสำหรับตานี้นะครับก็เพื่อนร่วมทีมเล่นดีกันทุกคนเลยนะครับผมโดยเฉพาะฟาร์มนะครับ ซึ่งถูกใจผมมากเลยนะฮะ ผมได้เจอคนที่เล่นทอนที่เป็นของจริงแบบเนี้ย รู้สึก happy อ่ะ <laughs> อย่างที่บอกไปเนาะก็เราก็จะเจอคนที่เล่นทอนที่ไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าหยิบทอนมาฟาร์มแล้วเขาเล่นช่ำอย่างเงี้ย บอกเลยว่าทีมจะได้เปรียบมากๆเลยนะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยเล่นทอนไม่ช่ำนะครับอย่าเพิ่งหยิบมาฟาร์มนะผมแนะนำนะ ให้ลองหยิบมาเล่นในตำแหน่ง carry ดูก่อนนะครับดูแบบ step การเล่นนะครับการออกของนะครับ step การใช้ skill ของทอนนะครับเพราะว่าทอนเนี่ยมันก็จะมี เอ่อ skill ที่มันใส่กระสุนอยู่นะครับผมถ้าเล่นช่ำเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ากูดนะครับถ้าเล่นช่ำนะครับผมเราก็หยิบมาฟาร์มได้อย่างฟาร์มคนนี้นะครับผมถึงแม้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีไบค์มีอะไรนะครับไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะเออโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมได้เจอทอนของจริงเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผมเนี่ยถ้าฟาร์มเกิดนะเพื่อนก็จะเล่นง่ายแบบนี้แหละครับผมโอเคครับสำหรับใครที่ดูจนถึงณจุดๆนี้ก็กราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำสักนิดนึงนะครับโอเคครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับ อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรกันนั้นติดตามชมตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมแล้วเจอกัน GOTO พัน subscribe ไปกันแล้วเจอกันนะจ๊ะ